นะครับ ก็เดี๋ยว รอกันสักครู่นะครับ ก็ตามที่ได้ประกาศออกไปเนาะยังไงวันนี้ก็จะไลฟ์ให้ได้ถึงแม้ไม่มีคนดูเลย เพราะว่า เรื่อง GMT ที่ผมตั้งใจที่จะมาเล่าหรือมาคุยให้ฟังมัน นานมากละนะครับ ก็ เคยบอกเอาไว้ว่าจะมาคุยเรื่อง GMT สมัยตอนทำนู่นเกี่ยวกับเรื่องของ Time Zone อะไรเงี้ยนะครับ เรื่อง เรื่อง เรื่องของ โอ้นานละจำไม่ได้ว่าเรื่องอะไร ก็อ่าอ่าสวัสดีครับ ก็จำจำไม่ได้แล้วว่าเรื่องอะไรนะครับ ก็เลย คิดว่าจะคุยเรื่อง GMT นานละ แล้วก็พอดีพอดีช่วงที่ผ่านมาครับ มีนาฬิกา GMT เข้าเนาะแล้วก็ตัวผมเองก็ถืออยู่เรือนหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นระบบที่ต่างกัน เอาเข้ามาแล้วช่วยบอกด้วยนะครับว่าเสียงชัดดีไหมภาพดีไหมอะไรเงี้ยนะครับ อบอกหน่อยนะครับ จะได้ จะได้ ไปกันต่อนะครับ แต่ว่าก็ ระหว่างรอก็ มาเล่าให้ฟังเฉยๆนะครับว่าอยากเอาอยากคุยเรื่องนี้นานมากแล้วนะครับ สมัยตอนทำ ตอนทำคลิป สักอย่างหนึ่งจำไม่ได้แล้วมันนานมากแล้วแล้วแล้วเคยบอกว่าโอ้สวัสดีครับขอบคุณครับ ดีครับก็คือเสียงดีใช่ไหมได้ยินฟังชัดนะครับ ก็เคยบอกว่าจะมาทำเรื่อง GMT นะครับ แล้วก็ ก็พอดีว่าเนี่ยครับพอดีว่ามีนาฬิกา GMT ของพี่คนหนึ่งนะครับ เอามาให้ service นะครับ แล้วก็ อ่าแล้วก็ ทำเสร็จละก็เลย ขอพี่เขาจริงๆโอ้โหจริงๆ GMT ที่ที่ตั้งใจจะทำวันนี้นะครับ story มันมันน่าแปลกมากนะฮะ ตอนที่ได้เรือนนี้มาจะทำเนี่ยขออนุญาตพี่เขาก่อนว่าเออผมอยากจะคุยเรื่อง GMT ขอพี่เขานะครับว่าเออขอมาทำได้ไหมก่อนที่จะลงมือ service อะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมครับ ทีนี้ ก็ตอนนั้นทำเป็นคลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็ แต่ยังไม่ได้ตัดไม่ได้อะไรนะครับ ทีนี้พอ service เสร็จปุ๊บ ก็จะปล่อยคลิปตัวนี้นะครับที่ จะปล่อยคลิปตัวนี้ที่คุยเรื่อง GMT นะครับ ปรากฏว่า วิดีโอมันหายไป ก็เลยขอพี่เขาว่าโอเค ถ้างั้นเดี๋ยวขอเลื่อนการส่งมอบไปก่อน ขอทำคลิปตรงนี้ก่อนนะครับ พี่เขาก็โอเคไม่ได้ว่าอะไรใจดีมากเลยนะครับ ก็ต้องขอบคุณพี่มาณที่นี้ด้วยนะครับก็เอามาทำไลฟ์ตอนแรกตั้งใจจะทำคืนวันศุกร์ Um, I like your video a lot and I learn a lot. Thank you. อ๋อขอบคุณมากครับ Thank you. You're you're most welcome. Um, ก็เลยเลยจะ คือ จะตั้งใจทำตั้งแต่วันศุกร์ใช่ไหมครับ คือวันศุกร์ก็ติดภารกิจเนาะก็ขยับมาเป็นคืนวันเสาร์นะครับ ด้วยความตั้งใจก็ ประกาศออกไปว่าโอเคแบบตั้งใจมากที่จะทำปรากฏว่าวันเสาร์ก็ติดภารกิจโน่นนี่นั่นอีกนะครับก็ไม่ใช่ติดภารกิจเป็นอุบัติเหตุก่อนเนาะเราก็ขยับมานิดนึง คิดว่าจะกลับช้านะครับแต่ว่าเอาจริงๆแล้วกลับมาโหแบบ ดึกดึกมากนะครับแล้วก็ ทำนู่นทำนี่ก็เลยไม่ได้ไลฟ์ ก็เลยก็ลากยาวจนมาแล้วก็ตั้งใจจะไลฟ์วันอาทิตย์ก็ไม่ได้ไลฟ์นะครับแล้วก็เลย ทำให้บอกพี่เขานะครับว่าเดี๋ยวจะส่งมอบวันจันทร์พอวันอาทิตย์ไม่ได้ไลฟ์ก็ต้องเลื่อนมาเป็นเนี่ยคืนนี้ ปรากฏว่า <laughs> ก็ตามที่ประกาศไปในเพจอีกนะครับว่า รถเสียนะตอนนี้ก็ยังจอดอยู่ที่ห้างนะครับเอาออกมาไม่ได้ก็เดี๋ยววันพรุ่งนี้ก็ต้องให้ช่างไปดูสักหน่อยนะครับ ก็ เออก็เป็นที่มาที่ไปครับว่า โอ้โหทำไม เรื่องนี้จะคุยเรื่องนี้มัน มันยากเย็นจังเลยอะไรเงี้ยครับก็ไม่ได้วันนี้ดึกยังไงก็ต้องเอาเรื่องนี้จบให้ได้นะครับไม่เดี๋ยวมันก็จะผัดผัดไปอีกเรื่อยๆแล้วก็นาฬิกาของพี่เขาก็จะไม่ได้ส่งมอบสักทีนะครับ โอ้จะว่าไปแล้วก็ ไม่รู้พรุ่งนี้จะส่งมอบได้เปล่าเพราะว่าไม่มีรถนะครับ โอเคอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวไว้คุยกับพี่เขาทีหลังนะครับก็เป็นก็ขอบคุณมาณที่นี้ด้วยนะครับอุตส่าห์ ให้ยืมนาฬิกามาให้เรา ได้ได้ มีเรื่องคุยกันวันนี้นะครับ อ่ะเดี๋ยวก่อนที่จะเข้าเรื่องนะครับก็ผ่านมาสี่นาทีแล้วเนาะก็ดึกแล้วด้วยก็คงมีคนไม่เยอะแต่ว่าไม่เป็นไรครับผมตั้งใจไว้ละ ก็โอเคอีกครั้งหนึ่งนะครับก็เสียงดีภาพดีนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่อง GMT กันนะครับเนี่ยดูตาโห ผมนอนดึกมาหลายคืนแล้วนะเรื่อง ต่างๆนานา <laughs> เกิดขึ้นมากมายโอเคก็ นะครับก็ยังไงช่วยแชทมาบอกหน่อยเนาะเสียงดีภาพดีเดี๋ยวเราไปกันต่อได้เลยครับแล้วก็ ตอนนี้ก็มีนาฬิกาที่ส่งมอบเพิ่งส่งมอบไปนะครับแล้วก็มีโอ้โหนี่ก็หลายเรือนตรงมุมนู้นอีกอีกหลายกล่องเลยนะครับก็ใจเย็นๆนะครับก็ ผมก็ พยายามทำให้นะครับก็เดี๋ยวคลิป service ถัดไปนะครับก็จะเป็นเป็น Rolex Vintage เนาะ Submarine Vintage ถัดไปก็เป็นตัว Blackout ที่ยังจำกันได้นะครับตัว Blackout ก็สองตัวนี้จอคิวที่จะเป็นคลิปถัดๆไปของผมอยู่นะครับ อ่ะโอเค เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่ม GMT ที่อยากจะเล่าให้ฟังนะครับทีนี้ตามที่ เราเล่าเป็นภาพรวมอย่างนี้ก่อนนะครับว่า GMT ตามที่ทุกคนรู้จักเนาะเดี๋ยวผมโชว์จริงๆเห็นรูปที่หน้าปกไปแล้วนะครับโอ้ขอบคุณมีกดไลค์ให้ด้วยนะครับ ถ้าชอบถ้าใช่ก็กดไลค์กดแชร์กันเข้าไปนะครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวยังไงไลฟ์นี้ก็ต้องขึ้นเป็นคลิปที่จะต้อง อยู่ข้างหน้าอยู่ดีอันนี้ก็เป็นนาฬิกาพี่เขาที่ผม service ล้างเครื่องอะไรเรียบร้อยแล้วนะครับ อืมก็เป็น Rolex GMT เนาะเราก็จะเห็นเป็นเอ่อ typical นะครับของ GMT เลยก็คือตัววงตัวนี้นะครับก็จะเป็นบอกหลัก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับแล้วก็มีเข็ม GMT เดี๋ยวเรามาสลับกล้องให้ดูชัดกว่านี้นะครับแล้วก็ของผมก็จะมีอีกเรือนหนึ่งเนาะตัวนี้อ่าสองอันนี้ก็จะเป็น GMT เหมือนกันนะครับบอกเวลาสามารถบอกเวลาอีก time zone ได้นะครับแต่ว่าที่ต่างกันก็คือระบบนะครับระบบของมันต่างกันยังไงนะครับซึ่งระบบเนี่ยต้องบอกว่าหลายคนให้ชื่อว่ามันก็คือมี GMT กับ True GMT นะครับ um, sorry but I don't understand. I will get out of the video. I hope I can upload it in English. Thank you. Thank you. Sorry about that, but uh, most of my audience are uh, Thai, so um, really sorry about that. So probably we catch you up next time. Thank you. ก็พอดีมีคนเข้ามาดูคนหนึ่งนะครับ แล้วก็ก็น่าน่าจะเป็นน่าจะต้องใช้ภาษาอังกฤษนะครับ แต่ว่าเรามาทำไลฟ์วันนี้ภาษาไทยก็ต้องขอโทษเขาไป โอเคก็โอเคครับ ก็เมื่อกี้ถึงไหน โอเค ก็มีมีสองระบบนะครับ ก็มี GMT กับ True GMT นะครับสองระบบนี้ต่างกันยังไงนะครับ แล้วก็ใครเหมาะสมที่จะใช้ระบบยังไงนะครับ จริงๆจริงๆบอกเวลาอีกหนึ่ง time zone ได้นะครับ แต่ว่าความเหมาะสมนะครับการความเหมาะเหมาะเหมาะสมกับการใช้งานของคนไม่เหมือนกันนะครับ ก็แล้วแต่เลือกความเหมาะสมละกันนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะครับ แล้วก็ใครเหมาะสมแบบไหนอะไรเงี้ยนะครับ โอเค ก็ช่วยกดไลค์ให้หน่อย มีตั้งห้าคนนะ มีสองไลค์เอง อุตส่าห์มาทำให้ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาดูการขอสลับกล้องนิดนึงนะครับ สักครู่นะครับโอเค เห็นสองอันนี้นะครับ ก็เดี๋ยวผมขอตั้งกล้องนิดนึงเนาะอ่ะโอเคสองอันนี้ชัดไหม หรือว่าต้องการแสงอีกหน่อย เดี๋ยวผมเอาไฟให้ไฟมันไม่ค่อย smooth เลย อ่ะไม่เป็นไรเอาแบบนี้ก่อนละกันนะครับ เราไลฟ์นะอะไรก็เกิดขึ้นได้ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมขยับไปตรงที่มีแสงเพิ่มขึ้นมานิดนึงนะครับ อ่ะโอเค ก็สองเรือนนี้นะครับ ก็จะเป็น GMT อ๋อผมเอาตรงนี้ดีกว่า ก็เป็นตัว GMT กับ True GMT นะครับ ก็บอกไว้เลยว่าถ้าเกิดเป็นของ Rolex เรือนนี้นะครับเอ่อ Rolex GMT เรือนนี้นะครับ เป็นของเขาก็คือ True GMT นั่นเองนะครับเอ่อ True GMT GMT ที่แท้จริงใช่ไหมมันเป็นยังไง เดี๋ยวเรามาดูกัน ขออนุญาตขยับมานี่นิดนึงปึ๊บ โอเค โต๊ะแบบนี้คุ้นเคย แล้วก็ได้ความสว่างด้วยนะครับ อ่ะ มา เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ โอเค อันนี้ก็คือตัว <coughs> ที่เราเรียกว่า True GMT เห็นไหมฮะ เออ ชัดไหมไม่ค่อยชัดเนาะ เดี๋ยวผมทำแบบนี้ดีกว่า รอผมแป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมเอ่อ ติดเลนส์ให้มันดีกว่านะครับ เราจะได้เห็นกันชัดๆ ก็ระหว่างนี้ก็เดี๋ยวเล่าก่อนก็ได้นะครับ เออ ก็คือ เอ่อ ตัวนี้เป็นตัว True GMT ใช่ไหมครับ แล้วก็เอ่อตัวนี้เป็นตัว GMT ธรรมดานะครับ ที่เอ่อเป็นเครื่องนะครับ คล้ายๆกับเครื่องไซโก้อะไรแบบนี้นะครับ ก็ประกอบนาฬิกามาทำเป็นตัว GMT ก็คือบอกเวลาอีกหนึ่ง time zone นะครับ เดี๋ยวผมขอใส่ เลนส์ให้หน่อย จะได้เห็นกันชัดๆ แป๊บนะครับ อ๋อ ผมลืมไป ถ้าไลฟ์มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ถ้าไลฟ์มันจะเป็นแบบนี้ อ่ะไม่เป็นไรแล้วกันนะครับ เดี๋ยว เดี๋ยวเอาไว้แบบ แบบอย่างนี้ก่อน ปึ๊บ ทั้งนั้นคงต้องเป็นแบบนี้ ไม่เป็นไรครับ โอเค ก็ อ่ะ มา โอเคครับ ก็ อ่ะ เรามาดูอันนี้ก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตัว GMT ธรรมดานะครับ ทำไมเราเรียก GMT ธรรมดา ก็ถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ อันนี้อาจจะไม่ชัดเนาะ โอเค อ่ะ ถ้าเราดูใกล้ๆนะครับ เราก็จะเห็น เป็นชั่วโมง แล้วก็เป็นตัวเข็ม GMT นะครับ ก็คือถ้าสมมติผม ปรับตั้งเวลานะครับ แป๊บนึงนะครับ อ่ะ ถ้าผมปรับตั้งเวลา เราก็จะเห็นตัวเข็ม GMT ก็จะขยับไปพร้อมๆกับเข็ม ชั่วโมงนะครับ โอเค ก่อนที่เราจะไป ลงลึกนะครับ มี คำศัพท์เกี่ยวกับตัว นาฬิกา GMT ให้เรารู้จักกันก่อนนะครับ ทั้งหมด สามอันนะครับ หนึ่งก็คือ local time นะครับ ก็คือเวลาท้องถิ่น home time นะครับ home time ก็คือเวลา เวลาบ้านเกิดนะครับ ผมเราเรียกว่าเวลาบ้านเกิดละกัน home time เวลาบ้านเกิดนะครับ local time เวลาท้องถิ่นนะครับ และอีกอันหนึ่งก็คือ GMT ก็คือ time เวลาของอีกหนึ่ง time zone นะครับ มีสาม มีศัพท์สามตัวนี้นะครับ ที่ทำความรู้จักกัน ทีเนี้ยเวลาคนเราใช้นาฬิกาโดยทั่วไปใช่ไหมครับ เราก็จะดูเข็ม เข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเป็นหลักเนาะ แล้วก็ถ้าเราต้องการรู้เวลาอีกหนึ่ง time zone เราก็จะเหลือบตามามองเข็ม GMT ใช่ไหมครับ ก็เช่นเดียวกันกับตัวนี้ที่เป็น True GMT เช่นเดียวกันครับ การใช้งานก็คือ โดยสัญชาตญาณคนเราครับ สมมุติว่าเราแม้จะตั้งนาฬิกาตั้งเข็มตัว GMT ก็ตาม เดี๋ยวผมขอ ตั้งเข็ม GMT ก็ตามครับ เดี๋ยวต้องหลีกเลี่ยง ให้เห็นตัวเข็มชัดๆ ถึงแม้ว่าเราจะตั้งตัว เข็ม GMT ก็ตามนะครับ แต่เวลาเราดูเนี่ย โดยสัญชาตญาณเนาะ เราจะชอบ เขาเรียกว่าอะไรครับ เราก็จะ มอง เราก็จะมองเข็มชั่วโมงเข็มนาทีปกติเป็นหลักใช่ไหมครับ แล้วก็เข็ม GMT ก็ค่อยนึกขึ้นได้เอ้ย เราต้องดูเข็ม จี เอ็ม เราต้องดูเวลาอีกหนึ่ง time zone นี่นานเราค่อยมาเหลือบมองตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น การเหลือบมองครั้งแรกอ่ะ โดยสายตาคนเราจะดึงมาดูตรงนี้เป็นหลักใช่ไหมครับ ดึงมาดูเข็มชั่วโมงเข็มนาทีเป็นหลักเนาะ แล้วพอนึกขึ้นได้ว่า เอ้า เราต้องการดูเวลาอีกหนึ่ง time zone นี่ เราถึงจะไปดูตัวนั้นนะครับ นั่นก็เป็น เป็น อ่า เป็นเหตุผลอันนี้ครับว่า ว่า เอ่อ เวลา เวลาเรา ดูนาฬิกาเนี่ยครับ อ่า เราจะให้นิยามของ ของ เอ่อ เข็มชั่วโมง เข็มนาทีว่าเป็น local time นะครับ ก็คือเรายืนอยู่ณจุดไหนของประเทศไหน เราก็จะเรียกอันนั้นว่าเป็นเวลาท้องถิ่นใช่ไหมครับ เราก็จะเหลือบมองเข็มชั่วโมง เข็มนาทีตัวปกตินะครับ เป็นเวลาท้องถิ่นนะครับ เป็นเวลาท้องถิ่นใช่ไหม ทีนี้ถ้าสมมุติว่าผมเป็นคน ประเทศไทยนะครับ และณปัจจุบันนี้อยู่ประเทศไทย เพราะฉะนั้นเนี่ย อันนี้ก็ถือว่าเป็นเวลาบ้านเกิดและเป็นเวลาท้องถิ่นด้วยนะครับ ก็คือดูพร้อมกัน แล้วก็เข็ม GMT ก็อาจจะบอกเวลาอีกหนึ่ง time zone นะครับ ก็โอเค ถ้า ถ้าเกิดเข้าใจในสิ่งที่ผมพูดก็ช่วยพิมพ์อะไรมาหน่อยนะครับ เพราะว่าเออเข้าใจกดหนึ่งกดสองอะไรก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราจะได้ไปต่อนะว่าเราที่ผมพูดไม่งง อะไรแบบนี้นะครับ พอ พอ พอเข้าใจไหมครับ งั้นเดี๋ยวผม เดี๋ยวไม่เข้าใจแล้วเดี๋ยว เดี๋ยวมึนนะ เดี๋ยวไปต่อแล้วเดี๋ยวมัน มันเข้าใจยากนะครับ ก็ โดยสรุปนะครับ โดยสรุปก็คือ อ่า แล้วก็ แล้วก็บางครั้งนะครับ บางครั้ง เวลาท้องถิ่นกับเวลาบ้านเกิดอาจจะไม่เหมือนกันใช่ไหม สมมุติวันนี้ผมเดินทางไปประเทศอังกฤษละกันนะครับ ห่างจากเราประมาณ ห้าหก ชั่วโมง อันนั้นก็ถือว่าสมมติณปัจจุบันตอนนี้ผมยืนอยู่ที่ประเทศอังกฤษใช่ไหม ผมเหลือบดูนาฬิกาผมก็ถ้าสมมุติว่าตามสัญญาณผมก็จะดูเข็มชั่วโมงเข็มนาที ก็ถือว่าเป็นเวลาท้องถิ่นนะครับ ก็สมมุติว่าตอนนี้ สิบโมง เอ่อ สิบโมงสิบนาทีก็ถือว่าเป็นเวลาท้องถิ่นอังกฤษ หันมามองที่ประเทศไทยตอนนี้ก็อาจจะเป็นเวลาประมาณห้าโมงเย็นนะครับ สมมติว่ามันห่างกันหกชั่วโมงเนาะ เป็นเวลาห้าโมงเย็น นะครับ เอ่อ นั่นแหละครับ อันนั้นก็คือเวลาท้องถิ่นกับเวลาบ้านเกิดใช่ไหม บ้านเกิดคือประเทศไทยนะครับ ประมาณ เอ่อ ประมาณนี้ ทีนี้ เอ่อ ในการ ในการที่เราจะใช้ตัว GMT อะครับ มันจะ เอ่อ มันจะเป็นอย่างนี้ครับ เราก็สมมุติว่าผมเอา เอา เอาเรือนนี้ก่อนละกันนะครับ ที่ ไม่ใช่ ไม่ใช่ True GMT เนาะ เป็น GMT ธรรมดา ทีนี้ GMT ธรรมดาจะต่างกับ True ยังไงใช่ไหมครับ ตัว GMT ธรรมดาเนี่ยครับ เวลาเราจะตั้ง สมมุติว่าตอนนี้ประเทศไทย หกโมงนะครับ ผมเอา reference ที่ประเทศอังกฤษละกันนะครับ หกโมง หกโมงเย็นนะครับ ที่ประเทศอังกฤษสมมติว่าเป็นตอนเที่ยง ผมก็ อ่ะ เราจะ เอ่อ เราก็จะปรับเวลา GMT ไปที่เที่ยงใช่ไหม แป๊บนึงนะครับ เราก็จะปรับตัวเข็ม GMT ไปที่เที่ยง อ๋อโทษทีเอ่อเกินหาที่เที่ยงก็คือตรงนี้แล้วก็ก็คือตัวเข็มเข็ม เข็มตรงนี้นะครับเราจะใช้คู่กับ bezel ที่อยู่ด้านนอกนะเพราะฉะนั้น ถ้าตอนนี้ผมอยู่ประเทศไทยใช่ไหม หกโมงที่อังกฤษก็คือเที่ยงใช่ไหมครับก็คือตัวนี้ อ่าผมก็จะเซตไว้แบบนี้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าสมมุติว่าเอ่อเวลามันเดินผ่านไป นะครับ เวลามันเดินผ่านไปสมมุติว่าเก้าโมงที่อังกฤษตอนนี้ก็จะเป็นบ่ายสองบ่ายสามใช่ไหมเออโทษทีครับสามทุ่มใช่ไหมที่นู่นก็จะเป็นบ่ายสามใช่ไหมครับที่อังกฤษก็จะเป็นบ่ายสามอันนี้ก็คือเป็น GMT ทั่วไปเนาะถ้าสมมติว่าผมต้องการทราบอีกหนึ่ง time zone ใช่ไหมครับผมก็จะใช้ ตัวปรับตั้งเนี่ยปรับเข็ม GMT นะครับเพื่อที่จะรู้จัก time zone เพราะฉะนั้นในกรณีนี้นะครับ home time กับ local time นะครับเวลาบ้านเกิดกับเวลาท้องถิ่นเป็นตัวเดียวกันใช่ไหมครับ อ่ะ แบบนี้มันเหมาะกับใครครับแบบนี้มันเหมาะกับคนที่อยู่ ที่อยู่ที่บ้านเกิดและอยู่และเป็นเวลาท้องถิ่นต้องการจะทราบเวลาของอีกประเทศหนึ่งนะครับอาจจะมีเพื่อนอยู่ที่นั่นมีภรรยาอยู่ที่นั่นมีลูกอยู่ที่นั่นอะไรแบบนี้ครับเพื่อที่จะหนึ่งดูเวลาของตัวเองสองเพื่อที่จะ track เวลาของคนอื่นนะครับมันก็จะเป็นแบบอ่ามันก็จะดูได้ประมาณนี้นะครับ อ่าเราก็จะ track ได้ทีนี้อ่าต่อมานะครับเดี๋ยวดูต่อมาทีนี้ ทู GMT นะครับ ทู GMT ต่างกันยังไงฟึบ มาดู ทู GMT บ้างนะครับตัว ทู GMT นะครับเราก็จะเห็นว่าอ่าสมมติเราตั้งเวลาคล้ายๆกันดีกว่าเนาะ เอ่อสมมุติว่าไอ้ผมตั้งนี้อยู่ใช่ไหม อ่าต้องขอโทษเรื่องของคุณภาพของรูปด้วยนะครับ อ่าสมมติ อ่า หกโมงอ๋อตอนนี้มันมันเป็นเวลาเดียวกันเนาะหกโมงกับหกโมงใช่ไหมครับ หกโมงกับหกโมง ทีนี้เอ่อตัวนี้ในการตั้ง GMT มันจะเป็นแบบนี้ครับมันจะไม่มี ฟังก์ชันในการตั้งเข็ม GMT นะครับ แต่มันจะเป็นเข็มชั่วโมงที่ มันจะต้องปรับตั้งนะครับ แบบนี้ สมมติว่าถ้าผมจะตั้ง เอ่อ เนี่ยครับมันจะเป็นการกลายเป็นการปรับตั้ง หลักชั่วโมงแทนนะครับตัว GMT ตัวนี้ไม่สามารถตั้งได้นะครับ ทีนี้การ ให้มันเป็นระบบแบบนี้เขาเรียกว่า True GMT จะเหมาะกับอะไรใช่ไหมครับอ่ะสมมุติว่า ตอนนี้ผมอยู่ประเทศไทยเนาะ เอ่อเป็นเวลา Home Time นะครับแล้วก็เป็นเวลาท้องถิ่นหกโมงเย็นตอนนี้นะครับแล้วก็เช่นเดียวกันตอนนี้ผมยังไม่ได้เซต GMT ถูกไหมฮะ GMT ก็เป็นหกโมงเย็นเหมือนกันใช่ไหมครับผมอยู่ประเทศไทยเวลาท้องถิ่นนะครับแล้วก็เป็นเวลาบ้านเกิดด้วยอยู่หกโมงทีนี้ผมนั่งเครื่องไป อังกฤษนะครับ เพราะฉะนั้นอังกฤษตอนนี้อาจจะเป็นตอนเที่ยงใช่ไหม ผมก็อย่างที่บอกนะครับ คนเรามันมักจะดูเวลาเอ่อเข็มชั่วโมงกับเข็มนาทีเนี่ยเเป็นเขาเรียกว่าอะไรครับอัตโนมัติอะมองดูปุ๊บเราดู สอง เข็มนี้ก่อน เพราะฉะนั้นมันเหมาะกับการที่บอกเวลาท้องถิ่นนะครับ ก็ผมก็ปรับตั้งไปปึ๊บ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 สมมติ landing ที่อังกฤษละปรับตั้งเข็มชั่วโมงไปครับที่อังกฤษตอนนี้ตอนเที่ยง ก็จะสังเกตว่าเข็ม GMT ก็กลายเป็นบอกเวลา home time ของผมนะครับ เสร็จสักพักหนึ่งครับ ผมทำธุระที่อังกฤษเสร็จละ ผมบินไปจีน สมมุติผมบินไปจีนเนาะจีนที่ตอนนี้ก็อาจจะเป็นเวลาสมมตินะครับ เครื่องลงที่จีน จีนต่างกับไทยกี่ชั่วโมง สมมุติ สอง ชั่วโมงแล้วกัน <laughs> สมมุติ สอง ชั่วโมง สมมุติอาเร็วกว่าไทย สอง ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็น่าจะเป็นเวลาที่ประมาณตอนนี้ไทยหกโมงอ่ะสี่โมงใช่ไหมครับอ่ะอันนี้ผมก็อยู่ที่สี่โมงละใช่ไหมครับอ่า landing ที่จีน ตอนนี้จีนสี่โมงครับ ผมเหลือบดูนาฬิกาปรับตั้งเรียบร้อยครับ อันนี้ก็จะเป็น local time ที่สี่โมง ตัว GMT ก็ track home time ของผมอยู่ก็คือหกโมงนะครับ อันนี้ก็คือจะเป็นข้อแตกต่างของของ True GMT กับตัว GMT ธรรมดานะครับ ตัว GMT ทั่วไปอีกครั้งหนึ่งนะครับ สรุปเนาะตัว GMT ธรรมดาครับ ก็เราจะปรับตั้งเข็ม GMT นะครับ เข็มบอกเวลาอีกหนึ่ง time zone นะครับ ส่วนส่วนตัว True GMT เราจะปรับตั้งเข็มชั่วโมงนะครับ ให้เป็น local time นะครับทวนส่วนเข็ม GMT ที่บอกอีก time zone หนึ่งจะกลายเป็นบอกเวลา home time นะครับอ่ะทีนี้สิ่งไหนเหมาะกับอะไรใช่ไหมเมื่อกี้ผมบอกไปแล้วว่า เจ้านี่มันก็เหมาะกับเราอยู่ที่ประเทศไทยบ้านเกิดบอกเวลา home time กับเวลาท้องถิ่นเนาะเราต้องการทราบเวลาของอีกประเทศหนึ่งนะครับ ตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะมีธุรกิจอยู่ที่นั่นมีเพื่อนอยู่ที่นั่นเนี่ยจะได้รู้ว่าเขามีเวลาเท่าไหร่แล้วใช่ไหมครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น secondary แล้วกันนะว่าอีกหนึ่ง home อีกหนึ่ง time zone ส่วนตัวนี้นะครับไม่สามารถปรับเข็ม GMT ได้นะครับ เข็ม GMT ก็เลยกลายเป็นบอก home time นะครับ ส่วนเข็มชั่วโมงเข็มนาทีทั่วไปก็จะบอก local time ที่ที่ผมบิน อันนี้ก็จะเหมาะกับคนที่บินบ่อยๆนะครับ อย่างเช่นสจวตก็ดี หรือว่าผมทำธุรกิจต่างประเทศหลาย ๆ ประเทศต้องไปประเทศนู้นประเทศนี้อยู่เป็นประจำนะครับ ก็จะใช้ปรับเป็นเข็มชั่วโมงแทนนะครับ เพื่อเวลาดูนาฬิกาเราก็ดูนาฬิกาท้องถิ่นในประเทศนั้นๆที่เราไปได้นะครับ ส่วน GMT นะครับ เข็มที่บอกเวลาอีกหนึ่ง time zone ก็จะบอกเวลาที่เป็นเวลาบ้านเกิดนะครับ ก็ประมาณนี้ครับ GMT สอง ระบบนะครับ ใช้ต่างกันอะไรยังไงก็จะประมาณนี้อีกหนึ่งเทคนิคนิดนึงนะครับ แต่ว่านี้หลาย ๆ คนคงทราบแล้วล่ะ แต่ว่าก็มาบอกอีกทีเผื่อใครไม่รู้เนาะตัว bezel นะครับ ตัว bezel จริงๆ เมื่อกี้นี้เราบอกว่าเรารู้สอง time zone ใช่ไหม จริงๆเราสามารถเขาเรียกว่าอะไรครับ ขยับ bezel เพื่อจะรู้เวลาอีกหนึ่ง time zone ได้เนาะ แต่ว่าอย่างที่บอกครับ bezel มันก็จะใช้คู่กับเข็ม GMT ใช่ไหมครับ สมมุติว่าตอนนี้อีกหนึ่งประเทศประเทศใดประเทศหนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นเวลาสองทุ่มแล้วกัน ผมก็เออห่างจากห่างจากตัว GMT กี่ชั่วโมงดี หนึ่ง สอง สาม สี่ สมมุติว่าเร็วกว่าเร็วเร็วกว่า เร็วกว่าเวลา GMT เนี่ยสี่ สี่ชั่วโมงนะครับ เราก็จะบิดมา สี่ ครั้ง อ๋อตัวนี้มันเป็นหลายคลิกนะ อันนี้ หนึ่ง ครั้งใช่ไหม สอง ครั้ง สาม ครั้งใช่ไหมสี่ครั้งก็คือ สี่ ชั่วโมงใช่ไหมครับ ก็ เอาไว้ track เวลาอีกหนึ่งประเทศ นะครับ เหมือนกันกับตัวนี้ก็ทำได้เหมือนกันใช่ไหมครับ สมมุติว่าผมต้องการ track เวลาอีกหนึ่งประเทศเร็วๆเนาะ เรารู้แค่ว่าเขาเร็วกว่าเข็มเอ่อ GMT ไป สี่ ชั่วโมงใช่ไหม เราก็บิดมา สี่ ครั้ง อันนี้จะเป็นหนึ่ง หนึ่งเขาเรียกว่าอะไรครับ อันนี้จะแบบใช้งานได้ตรงตัวเลยก็คือหนึ่งแท็กคือ หนึ่ง ชั่วโมง สอง สาม สี่ ใช่ไหมครับ ก็ที่นู่นก็จะเป็นสี่ทุ่มใช่ไหม แล้วก็หรือหรือนะครับ หรือจะเร็วจะช้า ตัวนี้ดีอย่างหนึ่งนะครับ มันสามารถ เป็นเขาเรียกว่า bi direction นะครับ ได้ซ้ายและขวาเลย ก็อยู่หมุนตรงไหนใกล้กว่าก็หมุนไปทางนั้นนะครับ ก็โอเค ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ อยากมาไลฟ์แค่นี้เลย นะครับ มี GMT อยู่ สอง เรือนคนละระบบ ก็เลยอยากจะมา พูดให้ฟังนะครับว่าแต่ละระบบต่างกันยังไง ใช้งานต่างกันยังไง แล้วก็ระบบไหนเหมาะกับ ใครบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ถ้างั้นคลิปนี้ มีเออมีคำถามมีอะไรไหมครับ ถ้า เกิด มีคำถามก็สามารถแชทกันได้คุยกันได้นะครับ แล้วก็ ถ้าไม่มีอะไรแล้วก็จะ ลงไลฟ์ละนะครับ ก็จะหมดเรื่อง GMT วันนี้ฮะ โอเค เพราะฉะนั้นก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนที่มารับชมแล้วก็ติดตามกันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเอาไว้เร็วๆนี้ก็คงจะมีอีกคลิปหนึ่งนะครับ ขอบคุณนะครับ